ครับท่านผู้ชมและแฟนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH Soul Soul Tourer นะครับ เกมนี้เป็นแนว RPG ตะลุยด่านนะครับ โดยนำโดย ichigo ซังนะครับ ichigo เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นพระเอกที่ถูกลืมนะครับเขาก็เลยเหมือนกับว่าภาคนี้นะครับเหมือนเป็นภาคที่กระชับเนื้อเรื่องนะครับทำให้ตัวเกมเนี่ยดำเนินไปด้วยความเร็วนะครับ ไม่เหมือนจากภาคก่อนๆที่มันค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ ดึงความเป็นของเขาเรียกว่าความเป็นของซีรีส์มากขึ้นนะครับ แทนที่จะโอ้ยนานๆนี้นะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะทำให้กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็เร็วมากขึ้น ส่วนการสมัครนะครับ ก็คือใช้ คิว คิว นะครับ ซึ่งไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลอง search วิธีการสมัครหรือว่าไปดูที่เพจผมนะครับ เพจผมจะแปะไว้ที่โน้ตนะครับ ว่าการสมัคร คิว คิว เนี่ย ผมจะแปะไว้ที่โน้ตเลย สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับ หรือว่าเอ่อจะสามารถ search ในเว็บก็ได้นะครับ ว่าวิธีการสมัคร คิว คิว มันไม่ได้ยากนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำเป็นคลิปสอนนะครับ เกมจะเป็นสไตล์แบบ วี เอส นะครับ ในการต่อสู้นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ได้ทำเป็น stream ไว้นะครับ แต่เนื่องจากว่าโอ้ไม่ไหวจริงๆครับ อินเทอร์เน็ตเน่ามากทำให้ตัวกระตุกนะครับ ผมก็เลยต้องมา ทำการอัพคลิปดีกว่านะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ มันอาจจะไม่ค่อยเสถียรนะ ผมว่ามันก็เลยทำให้ตัวเกมมันอาจจะมีปัญหานะครับ อุ้ยชั่วบาสไอ้ไอตัวนี้มันยืนนิ่ง มันทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ยืนนิ่งอยู่ได้ โอ้ยฟันเละไอ้ไงยืนเป็นตุ๊กตาให้เราฟันเล่นเนาะดีจังเลย ดีจังเลย เรียบร้อยนะครับพระเอกเราพระเอกเราชนะนะครับ ไม่เหมือนในการ์ตูนนะครับ ในการ์ตูนนี่พระเอกนี่กว่าจะเก่งได้นะครับ ต้องโดนอัดจนน่วมนะครับ ถึงจะเขาเรียกว่าพลังพระเอกนะครับ พลังพระเอก one อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะครับ โอ้โห หลอดเลือดเยอะจริงๆเลย เออ ไม่โดน โถ่เอ้ย ตี บาสบาส ไม่ใช่บาสเลยป้องกัน บาสเอาไว้ตู้ไม่โดนอีกแล้ว โถ่เอ้ย เอ้ย โดนแล้ว ไอ้ เฮ้ย ไอ้ไงฟาดพลังเขาเรียกว่าพลังแฟ ฟาดพลัง ฟาดพลังนะครับ มาสิ มาสิ เอ้ย จูยหมุนแทบไม่ทันนะครับ มามามาโอ้ขึ้นมาสิ ขึ้นมาเร็วๆ โอ้โห นอนอยู่นั่นน่ะ นอน นอนกินลมหรือเปล่าเนี่ย นอนกินลมหรือเปล่าเนี่ย สงสัย เอ้ย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นอนกินลมต้องนานนะครับ ก็ winner แล้ว ผมว่าถ้าเกิดว่าเราได้ตัวไอตัวน้ำแข็งก็โอเคนะ ผมชอบเหมือนกันนะครับ ตัวน้ำแข็งเพื่อนๆชอบตัวอะไรกันบ้างนะครับ แต่ว่าในร่างฮอลโลของ ichigo เนี่ย
升级武器是变强的重要途径，武器等级越高，各方面属性越高。
มันก็เท่นะครับใช้พลังอะไรนะจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ย ผมฟังไม่รู้เรื่องอะไรมันพูดอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นตัวนางเอกบ้างก็ได้นะ อ๋อ ตอนนี้คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าให้เราปลดตามเนื้อเรื่องนะครับ เนี่ย โอ้เฮ้ย ผมว่าโอเคนะ เราปลดไปเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องอะแต่มันจะจะแบบเหมือนกระชับมากขึ้นนะครับ มันจะไม่แบบโอ้ยมันเนิบๆนะ มันจะปั๊บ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 ไปเลยนะครับ อย่างรวดเร็ว
Two, one,
ไฟ โอ้โห ไอ้อ้วน บอกแล้วอย่ากินคนเยอะไม่เชื่อ อืม กินน้อยๆหน่อยก็ได้ เฮ้ยชุโอ้โห บอกแล้วให้กินน้อยๆนะครับ กินเยอะเกินนะครับ นี่ไง บอกแล้วว่าให้อย่ากินเยอะ อย่ากินเยอะ ไม่เชื่อ เออ พลังชิ่งดาบนี่เลียนแบบ เลียนแบบลูเคียหรือเปล่านะ สงสัยไปเอาท่ามานะครับ แต่ว่าไม่ใช่น้ำแข็งแค่นั้นเองนะครับ หรือว่าเจอนี่นะครับ หน้ากากฮอโร่นะครับ ตอนหน้ากากฮอโร่นี่น่าจะเท่ที่สุดแล้ว เก่งสุดละ
与女性死神协会中的大姐姐们交往，不仅会获得属性加成，
โอ้โห
大姐姐们还会用援护器来帮助你哦。
เราให้ความรักนะครับ โอ้โห เราให้ความรัก เราเลือกได้เลยนะครับ เรียกว่านี่มันฮาเลมส่วนตัวเลยนี่ ผมขอเลือกอาเจได้ไหมอะอาเจ อาเจคนเนี้ย อาเจ โอ้ย ใหญ่ไปไหนวะเนี่ย โอ้ นี่มันใจหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย คนนี้ดีกว่า นี่ คนนี้เล็กสุดนะครับ คนนี้พอได้อยู่นะ กลางๆ แล้วคนนี้ล่ะ เฮ้ย คนนี้ก็ใช้ได้นะ สาวหวาน โอ้โห อาเจคนนี้ ใหญ่ไปไหนอะ โอ้ย คนนี้ก็ได้นะ สวยน่ารักนะครับ คนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ส่วนคนนี้ก็กลางๆนะครับ สวยหวานๆนะครับ อ๋อ นี่มันฮาเร็มเลยนี่ว่า โอ้โห คนนี้เซ็กซี่นะครับ แล้วก็ดูเปรี้ยวๆ คนนี้ก็ออกช็อกโกแลตนะครับ ใครชอบกินโกโก้นะครับ ก็มากินคนนี้ได้ ส่วนคนนี้นะครับ สาวน้อยคนนี้ก็คือนางเอกของเราเองนะครับ อ้าว มีการยกนิ้วด้วยนะครับ ส่วนคนนี้นะครับ ก็เป็นสวย สาวสวยน่ารักนะครับ ส่วนคนนี้นางเอกของเราเองนะครับ โอ้โห นี่นี่ดูไกลๆก็เห็นแล้วนะ โอ้โห คนนี้อาเจนะครับ อาเจ อาเจ อีกคนนึง คนนี้ก็อาจจะเป็นจอโทรทัศน์นิดนึงนะครับ โอ้โห อันนี้ฮอลโล่อะไรเนี่ย อื้อหือ เสื้อดีนะ เสื้อไม่ขาดนะ เสื้อขาดนี่เสร็จเลยเนี่ย โอ้โห สาวสาว เอ้ย เข้าผิดหน้านะครับ เดี๋ยวจะ เห็นแล้วจะรู้สึกว่า เขาเรียกว่าปลื้มปริ่มเกินไปนะครับ โอ้โหสำเร็จแล้วนะครับไป เราไปดูด่านต่อไปดีกว่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราปลดตัวละครพระเอกตัวนี้นะครับตัวที่สองนะครับเป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่ง คือ ichigo นะหลังๆแบบว่า การ์ตูนหลังๆนะมันจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แล้วนะครับ
Three, two,
มันจะมาเด่นภาคแรกๆนี่แหละ ichigo นี่จะเทพๆนะครับแต่พอภาคหลังๆนี่เอ้ยความเทพของพระเอกหายนะครับงงโอ้โหโหแต่ตัวนี้นะครับตอนหลังนี่ยังเก่งเลยเพื่อนมันนะยังเก่งเลย โอ้โหกันไม่ทัน มา นี่ไงระเบิดพลังโอ้ยบาดมั่วตบพลัง เอ้ยโอ้โหนี่ไงได้ท่าคอมโบแล้วนะครับ เฮ้ยโจโอ้โหมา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 ตบขึ้นโอ้ยจูมุนไม่ทันนะครับเฮ้ยจุ มาวัดวัด ทำอะไรวะเนี่ยเราวัดพลังอะไรเนี่ยเอ้ยชั่ว ไม่สำเร็จนะครับเฮ้ยชั่ว โอ้ยบาส บาสโอ้ย นี่ คอมโบสำเร็จนะครับก็คือบาสพลังไปข้างหน้านะครับแล้วก็ฟันไปเรื่อยๆ ก็สดชื่นได้เหมือนกันนะครับ ยาฮูสำเร็จแล้วนะครับเราก็ได้ตัวละครมาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าแช็คนั่นเองนะครับแช็คแช็คไม่รู้อ่านถูกว่าแชทหรือแช็คนะ ชักแชทแชท ไม่ใช่เช็ดนะ เดี๋ยวออกไปเสียงมากลายเป็นเช็ด ให้อัพอีกเหรอ
武器突破是武器变强的一个阶段，
โอ้โห
突破之后不单单会获得极大的成长，还会得到新的轨道技能。
พูดซะผมฟังรู้เรื่องเลยชูเช่ชูชูเช่เช่อะไรของมันไม่รู้อ่ะแล้วก็เรามาดูตัวละครนะครับตอนนี้เราได้ปลดล็อกหรือยังนะครับอ่ะ ให้สามเลยเหรอสูงไปหรือเปล่าโอ้โหเก้าสิบ แล้วเนี่ย โอ้โหเก้าสิบนะครับอือหือในเนี่ยไอ้นี่ผมว่าเวลาปลดปล่อยพลังนะมันน่าจะเทพสุดๆแล้วนะ ดูดิตัวนี้เท่าไหร่โอ้โหดาบมันแง่ก็โอ้โหนี่เก้าสิบเลยเหรอ เพราะว่าตัว อ๋อก็พอๆกันนี่ระดับหัวหน้านะครับไอเซนนี่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะโอ้โหอาเจอาเจอาเจเมื่อกี้เห็นแบบๆโอ้โหอาเจมาเต็มเลยนะครับเห็นแล้วก็ สดชื่นสดชื่นนี่มีตัวนี้ด้วยโอ้โหร้อยยี่สิบว่าแล้วไอเซนนี่เหมือนกันนะครับร้อยยี่สิบ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้พ่อพระเอกนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นดาบของพระเอกนะครับโอ้โหดาบของพระเอกนี่อย่างเทพเลยอะ นี่ครับ ตัวนี้ไอเซนนะครับไอเซน แล้วนี่ก็ อ๋อยังมีตัวละครอีกนะครับก็อาจจะอนาคตข้างหน้านะครับอัพแพ็กก็จะมีตัวละครมากกว่านี้นะครับ
日常任务每天都会刷新，记得做任务啊！
ก็สามารถดูกันได้นะว่าตัวละครจะมีอะไรบ้างนะครับเอาละครับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากเพื่อนๆสำหรับเกมที่ เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับในการ์ตูนซีรีส์ชื่อดังยอดนิยมของญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดใครๆเอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็สามารถ ดาวน์โหลดไปลองเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดนิ้วโป้งให้ผมด้วยนะครับ กด like and share แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ